จะเป็นวงจร สำหรับ แจ้งเตือนตัว ระดับน้ำและน้ำฝนนะครับ ผมก็จะใช้อัลตราโซนิกเพื่อวัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์น้ำฝนเพื่อวัดระดับน้ำฝนนะครับ แล้วก็มีรีเลย์เพื่อสำหรับ เปิดในการส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ ว่าจะแจ้งเตือนไปที่ ตัวเป็นแบบเป็นไฟหรือว่าเป็นแบบ เสียงอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือว่าแล้วก็จะมีแจ้งเตือนไปที่ line ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือพอเราเปิดระบบการทำงานเนี่ยเรามาดูตัวของตัว Line Notice นะครับ พอเราเปิดการทำงานปุ๊บตัว Line ก็จะขึ้นว่าระบบเริ่มต้นการทำงานนะครับ อ่าพอระบบเริ่มต้นการทำงานปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนมาเรื่อยๆนะครับ ว่าระดับน้ำเนี่ย กับระดับน้ำฝนเนี่ยมีค่าเป็นระดับต่ำกลางสูง แล้วก็ระดับน้ำฝนกี่เปอร์เซ็นต์ คือเดี๋ยวเราจะ test ที่อัลตราโซนิกเกี่ยวกับตัวอ่าเรื่องของ ตัว ระดับน้ำก่อนนะครับ ว่าถ้าเราเอามือมาบังตรงนี้เหมือนมีน้ำขึ้นมานะครับ ผมระดับน้ำก็จะเปลี่ยนจาก ต่ำไปที่สูงนะครับ แล้วก็สังเกตที่รีเลย์จะติดนะครับ แต่ถ้าสมมติเราเอามือออกปุ๊บรีเลย์ก็จะดับนะครับ ว่าระดับน้ำลดลงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ารีเลย์ดับนะครับอ่าต่อมาก็คือเป็นส่วนของตัวเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่เปียกในการทดสอบเซ็นเซอร์ ก็คืออันนี้ระดับน้ำหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราลองแปะลงไป พอเราแปะลงไปปุ๊บระดับน้ำขึ้นมานะครับผมหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเราลองเอาออกนะครับ เราเอาทิชชู่ออกมา ระดับน้ำก็จะลดลงนะครับไม่ใช่ระดับน้ำนะครับ เป็นระดับน้ำฝนนะครับ โอเค ก็จะกลับไปที่หนึ่งเพราะว่ามันจะไม่มีการเปียกของเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยนะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้ครับ